สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัว รถสเกลชุดคิดนะครับอันนี้เป็นแชสซีนะครับ พร้อมกับตัวเกียร์นะครับ เป็นชุดคิดที่ไม่มีล้อไม่มียางนะครับ เป็น Trail Finder 2 นะครับ Trail Finder 2 ก็เป็นรถที่เป็นช่วงล่างแหนบครับ เป็นม้ากระโดดนะครับก็ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้แกะกล่องนะ แต่ว่ามันจะเหมือนกับตัวนี้ครับตัว 1982 Toyota ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเขาจะไม่มีชุดไฟมาให้แล้วก็ไม่มีล้อไม่มียางมาให้นะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะก็จะมีตัวแชสซีนะครับแชสซีฐานล้อ287นะครับ ก็จะมีเกียร์มาให้นะครับ มีชุดเกียร์มาอันนี้เป็นรถ1เกียร์นะครับเกียร์เดียวนะครับเกียร์เดียวก็พอนะครับเวลาเล่นรถสเกลนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ transfer อยู่ตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็มีเพลามาให้ แต่พวกนี้เราต้องมาประกอบเองนะครับอันนี้ผมเอายกเป็นตัวอย่างมาให้นะครับแล้วก็เป็นชุดเพลาที่ส่งกำลังจากตัวเกียร์มาตรงเกียร์ transfer ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็นแหนบนะครับเป็นแหนบนี่ เป็นแหนบเขาบอกว่ามันเป็นแหนบแบบนิ่มนะครับของ RC4 นะครับ แล้วก็ตัว โช้คนะครับโช้คนี่ก็เป็น โช้ค รุ่นใหม่นะครับเขาว่าเป็น X-Ring ปกติ O-ring เนี่ยก็จะเป็นกลมๆใช่ป่ะ เวลาผ่าตัวลูกยาง O-ring ออกมามันจะเป็นกลมครับอันนี้แต่ว่า ตัวโช้ครุ่นใหม่เขาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น X-Ring นะครับก็ มันก็เขาบอกว่ามันสามารถที่จะ ป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันได้ดีกว่าที่เป็น O-ring นะครับ ก็เป็นโช้คนะครับเป็นโช้คสปริงในด้านหน้า60 เซนนะครับ60 มิลข้างหลัง80 มิลนะครับ แล้วก็ตัวคานนะครับเป็นคานรุ่นใหม่นะครับเป็นคานโยต้านะครับคานโยต้ารุ่นใหม่นะครับ ก็คานโยต้า2เนี่ยโดยปกติก็อยู่กับเรามาเป็นมานานนะผมว่าน่าจะเป็น10 ปีนะครับอันนี้เขา เขาปรับพัฒนาใหม่ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีตัว Universal ให้มาเลยนะครับในชุดนี้นะครับในชุดคิดเนี่ยนะ หนึ่งก็คือมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นครับรูปลักษณ์อย่างอื่นก็เหมือนเดิมก็จะเป็นคานที่เขาบอกว่ามันมีความเหมือนนะครับมีความเหมือนรถจริงนะครับ แล้วก็ตัวกล่องใส่ receive นี่ก็มีมาให้นะครับตรงนี้เป็นกล่องที่เขาบอกว่าก็ทำเหมือนกับตัว น้ำถังน้ำมันจริงๆนะครับ ก็พวกเฟืองต่างๆในของ RC4 เนี่ยก็จะมีความแข็งแรงนะครับก็มีหูโช้คอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวคานนะครับคานรุ่นนี้เนี่ย โยต้า2เนี่ย โยต้า2รุ่นเขาเรียกเวอร์ชัน2เนี่ยสามารถที่จะ เอาแหนบเนี่ยวางด้านข้างใต้คานหรือว่าวางไว้บนคานก็ได้ครับสำหรับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะให้รถเตี้ยลงมาใช่ป่ะเราก็เอาวางไว้ใต้คานก็ เราก็ล็อกน็อตนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะทำแบบเป็นออฟโรดนะครับก็สามารถที่จะเอามาวางไว้บนคานได้นะครับรุ่นนี้พิเศษนะ แล้วก็ตัว นี่เมื่อกี้จะบอกอะไรเลยลืมแล้วไป เดี๋ยวนะโช้ค เป็นโช้คสปริงในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวยึดมียึดตัว servo นะครับเป็น servo วางอยู่บนแชสซีนะซึ่งจะมองข้างล่างไม่เห็นมองจากข้างหน้าเนี่ยมองไม่เห็น servo นะครับก็จะมีความเหมือนนะครับ แล้วก็อ๋อสิ่งที่เขามีให้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นกันชนหน้านะครับกันชนหน้าก็จะเป็นกันชนพลาสติกขึ้นรูปที่แบบมีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับสามารถที่จะวาง winch ได้ด้วยนะครับแล้วก็ บันไดข้างนะครับบันไดข้างก็มีความแข็งแรงแล้วก็มีความคือขึ้นรูปได้แบบว่าได้มีความแข็งแรงมันไม่งอนะครับท่านที่เป็นพลาสติกแข็งนะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีกันชนหลังให้ด้วยนะครับ ก็ขึ้นรูปสวยงามแล้วก็มีความแข็งแรงเพียงพอนะครับ ก็มีให้ครบนะคือเป็นชุดคิดที่หนึ่งก็คือชุดไฟไม่มีนะครับชุดไฟก็แปลว่าอย่างพวกมอเตอร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปซื้อเองนะครับแล้วก็ตัว speed นี่จะเป็นตัวที่ควบคุมรถให้เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ตัว servo ก็ไม่มีนะครับ servo แล้วก็ตัว receive ก็คือจะเป็นตัวที่รับสัญญาณ รีโมทนะครับทำให้รถเดินหน้าถอยหลัง เป็นการควบคุมจากระยะไกลเนี่ยก็ไม่มีนะครับมันก็จะมีมาให้เฉพาะตัวแชสซีนะครับล้อไม่มียางไม่มีเพราะว่าเผื่อบางท่านที่ชอบรถที่ เป็นแบบนี้เพื่อที่เราอยากจะไปหามอเตอร์ที่เราชอบถูกใจเองหรือว่าอยากจะได้ servo ที่เราคิดไว้ว่าชอบแบบนี้แรงดึงขนาดนี้นะครับหรือว่าตัวรีโมทก็อยากจะได้ตัวที่มันเป็น มีอยู่แล้วเพิ่ม receive เพิ่มช่องเอาเสียบเอาอะไรแค่นั้นก็พอนะครับ หรือว่ายางกับล้อเนี่ยบางทีถ้าเกิดมันมาเป็นชุด kit แล้วมันมียางกับล้อมาบางทีไม่ชอบท่านไม่ชอบนะครับเราก็ถ้าเกิดซื้อแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกยางที่เราชอบ แล้วก็ขนาดที่เราชอบแล้วก็ล้อที่เราชอบได้ลายตามที่เราชอบนะครับตามนั้น ก็อันนี้เนี่ยรหัสก็คือ K นะครับ Z-K 0069 นะครับ ราคา 13,900 บาทนะครับ ชุด kit Trail Finder 2 นะครับ อันนี้เป็นชุด kit ที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับ เพราะว่าเขาออกมาพร้อมกับตัวคานเวอร์ชัน2 นะครับ แล้วก็ผมก็ไปถามที่ RC4 มานะครับว่าเอ๊ะตัว มาลินนะครับมาลินเนี่ยกับตัวชุด kit ที่เป็น Land Rover เนี่ย เขาตอนก็คือ 2 อันเนี่ยจะเป็น รถที่ใช้คานโยต้า2 อยู่นะครับ ผมก็ถามเขาว่ามันเปลี่ยนเป็นคานโยต้า2เวอร์ชันใหม่หรือยังนะเวอร์ชัน2นะเขาบอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ใช้มานานแล้วเวลาเล่นเสร็จก็คอยไขน็อตเอาให้มันแน่นนะครับสำหรับตัวแชสซีเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้กับตัว body ม้ากระโดดนะครับ อันนี้เป็นตัวรุ่นเก่านะที่ไม่สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงได้นะครับ หรือว่าอันนี้ราคาก็ body ก็ราคา 4,490 บาทครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ใส่เป็น body รุ่นใหม่ อ๋อ อันนี้ไอตัวแรกเนี่ย ตัวนี้มันไม่ใช่ body ลิขสิทธิ์ครับ เป็น body ม้ากระโดดนะครับ ที่ทำรูปลักษณ์เหมือน ของม้าของโตโยต้าจริงๆเลย อันนี้ก็เป็น body ลิขสิทธิ์นะครับ เป็นรุ่นที่สามารถเปิดฝากระโปรงได้นะครับ อันนี้ก็ราคา 4,990 ครับตัวนี้ เปิดฝากระโปรงได้เปิดประตูไม่ได้นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อเครื่องมาใส่นะครับ แล้วก็แต่งต่างๆได้เพิ่ม ทีหลังนะครับ ภายหลังนะครับ ก็สำหรับท่านที่มีความคิดที่อยากจะแต่งรถนะครับ หรือว่าจะค่อยๆสะสม รถนะครับที่เราจะแต่งเนี่ยก็ เริ่มด้วยตัวแชสซีที่มีมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ มีความสวยงามนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถใส่ได้กับ body ตัวม้ากระโดดนะครับ หรือว่าใส่กับตัว body เชฟโรเลตที่เป็นตัวสั้นได้นะครับ ฐานล้อ 287 ที่ไม่ใช่กระบะนะครับ ก็สามารถใส่ได้ 2 รุ่นเป๊ะเลยนะครับ ก็เพราะว่าตัวพวกตัวจุดยึดเนี่ยมันก็จะเท่าๆกันนะครับ สำหรับท่านที่มองหาอยู่นะครับ ก็จัดได้เลยครับ 13,900 บาทนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับ ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าที่เป็นภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด สนใจสินค้าชิ้นไหนเนี่ยก็ inbox มาในเพจ Facebook RC Scale Thailand หรือว่า add ไลน์มาและไลน์ผมก็ HD Alien นะครับ ก็สามารถที่จะ add มาได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็ ใน YouTube เนี่ย YouTube เราก็ RC Scale Thailand ก็เข้าไปดู การรีวิวสินค้าต่างๆ ได้นะ มีวิดีโอเยอะมากเป็นร้อยนะครับ แล้วก็ใน Instagram ก็มีนะครับ RC Scale Thailand นะครับ Shopee เดี๋ยวกำลังจะทำร้านใหม่นะครับ ร้านเดิมโดนแบนนะครับ ก็น่าจะ ทำใหม่เร็วๆนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาชมสินค้าที่สนามก็โทรก่อนนะครับ โทรมานัดก่อน เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับ สวัสดีครับ